สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ 22 วันนี้จะมานำเสนอระบบแจ้งเตือนการทานยา สมาชิกมีดังนี้ค่ะ ที่มาและความสำคัญปัญหาหลักที่ต้องแก้ไข คือการขาดระบบที่ช่วยแจ้งเตือนและติดตามการทานยาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นปัญหาสำหรับผู้ที่ต้องการทานยาในเวลาที่เหมาะสมกับผู้ป่วยที่ทานยาเป็นประจำ ผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่ต้องการความต่อเนื่องในการรักษา ผู้ปกครองที่ต้องการติดตามการทานยาของสมาชิกครอบครัวผู้ป่วยในระยะยาว การลืมทานยาหรือทานยาไม่ตรงเวลาส่งผลต่อการรักษา ภาพรวมและขอบเขตของโครงงาน การสร้าง 1. การสร้างแอปพลิเคชันที่มีฟังก์ชันการแจ้งเตือนการทานยา 2. ระบบสามารถกำหนดเวลาทานยาสำหรับยาแต่ละชนิดได้ 3. มีระบบการบันทึกและติดตามประวัติการทานยา 4. รองรับการใช้งานทั้ง iOS และ Android การนำไปใช้ผลประโยชน์ 1. ช่วยผู้ป่วยให้สามารถทานยาได้ตรงเวลาที่แพทย์สั่งอย่างถูกต้องและต่อเนื่อง 2. ลดความเสี่ยงในการลืมทานยาไม่ตรงเวลา 3. ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาโรคและการดูแลตัวเอง 4. ช่วยให้ผู้ป่วยหรือครอบครัวติดตามการทานยาได้ง่ายขึ้น กลุ่มผู้ใช้งานระบบ บุคคลทั่วไปสามารถใช้งานได้ค่ะ ภาษาและเครื่องมือที่ใช้พัฒนา 1. แอป JavaScript 2. ฐานข้อมูล Firebase เครื่องมือที่ใช้ Android Studio Xcode ใช้สำหรับการรันโปรแกรม ภาษาและเครื่องมือที่ใช้พัฒนาแอปพัฒนามีดังนี้ค่ะ แหล่งอ้างอิงมีดังนี้ค่ะ
ต่อมาในภาพนี้เป็นการวางแผนโครงการด้วย Jira โดยใช้ Timeline View สำหรับโปรเจกต์ระบบการแจ้งเตือนการทานยา ทางด้านซ้ายจะแสดง sprint และ task ย่อยๆ เช่น Scrum 2 หรือ Scrum 3 พร้อมสถานะงาน เช่น Done ตรงกลางคือ Gantt Chart ที่แสดงช่วงเวลาการทำงานด้วยแถบสีม่วง ซึ่งช่วยให้เห็นภาพรวมว่าแต่ละงานเริ่มและจบเมื่อไหร่ ภาพต่อมาจะเป็นไทม์ไลน์ใน Jira โดยแสดง sprint Scrum 11 ซึ่งประกอบด้วย task ย่อย เช่น ทำ login ทำ dashboard และงานอื่น ๆ ด้านซ้ายคือรายชื่อ task พร้อมสถานะ เช่น Done หรือ To Do ด้านขวาคือแถบสีม่วงที่บอกช่วงเวลาการทำงาน ช่วยให้ติดตามความคืบหน้าของโปรเจกต์ได้ชัดเจน Software Requirement ระบบแจ้งเตือนการทานยาถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการในการช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถจัดการการทานยาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยระบบจะมีการแจ้งเตือนให้ผู้ใช้ทราบถึงเวลาทานยา พร้อมทั้งบันทึกสถานะการตอบสนองและแจ้งเตือนผู้ดูแลในกรณีที่จำเป็น จุดประสงค์ เอกสารฉบับนี้จัดทำขึ้นเพื่อกำหนดความต้องการของระบบแจ้งเตือนการทานยา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ทีมพัฒนาและผู้ใช้งานระบบมีความเข้าใจที่ตรงกัน ขอบเขต ชื่อระบบ ระบบแจ้งเตือนการทานยา สิ่งที่ระบบต้องทำ แจ้งเตือนผู้ใช้ให้ทานยาตามเวลาที่กำหนด บันทึกข้อมูลการทานยาและสถานการณ์ตอบกลับของผู้ใช้ สิ่งที่ระบบไม่ทำ การให้คำแนะนำทางการแพทย์ การสั่งจ่ายยา คำจำกัดความ ผู้ใช้ บุคคลที่ใช้งานระบบเพื่อรับการแจ้งเตือนการทานยา ภาพรวมของเอกสาร เอกสารนี้ประกอบด้วยรายละเอียดเกี่ยวกับระบบแจ้งเตือนการทานยา โดยแยกเป็นส่วนต่างๆ ได้แก่ บทนำ รายละเอียดโดยรวมของระบบ และความต้องการเชิงหน้าที่ของระบบ รายละเอียดโดยรวมของระบบ ภาพรวมของระบบ ระบบแจ้งเตือนการทานยา เป็นระบบที่พัฒนาขึ้นเพื่อช่วยให้ผู้ใช้สามารถจัดการการทานยาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยระบบจะทำการแจ้งเตือนตามเวลาที่กำหนดและบันทึกสถานะการตอบสนองของผู้ใช้ Use Case แผนภาพ Use Case ของระบบแจ้งเตือนการทานยา ผู้ใช้สามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้ เช่น สมัครสมาชิก ล็อกอิน เพิ่มยา ตั้งค่าการแจ้งเตือน ดูปฏิทิน การทานยา และออกจากระบบ ระบบตัวแทนของฟังก์ชันที่ผู้ใช้โต้ตอบด้วย เช่น การบันทึกข้อมูลการแจ้งเตือน DFD Level 0 แผนภาพ Data Flow Diagram Level 0 ของระบบแจ้งเตือนการทานยา มีการระบุข้อมูลที่ไหลเข้าระหว่างผู้ใช้ ระบบแจ้งเตือนการทานยา และฐานข้อมูล DFD Level 1 แผนภาพ Data Flow Diagram Level 1 จะเจาะลึกกระบวนการหลักใน DFD Level 0 เพื่อแสดงรายละเอียดของแต่ละกระบวนการย่อย รวมถึงการไหลของข้อมูลระหว่างกระบวนการ ผู้ใช้ และฐานข้อมูล State Diagram แผนภาพ State Diagram แสดงสถานะและการเปลี่ยนระหว่างสถานะต่างๆ ในระบบแจ้งเตือนการทานยา Sequence Diagram แผนภาพ Sequence Diagram แสดงการทำงานระหว่างผู้ใช้ ระบบ บริการแจ้งเตือน และฐานข้อมูล โดยแสดงลำดับการสื่อสารในกระบวนการต่างๆ 1. ผู้ใช้ตั้งเวลาโดยการใส่ชื่อยา เวลา 2. ระบบบันทึกข้อมูล 3. เวลาผ่านไปถึงเวลาทานยา ระบบตรวจสอบเวลาและเตรียมส่งการแจ้งเตือน 4. ส่งการแจ้งเตือนผ่านบริการแจ้งเตือน 5. ผู้ใช้ตอบกลับสถานะ 6. บันทึกสถานะการตอบกลับ 7. ติดตามประวัติการทานยา
2.2 หน้าที่ของระบบ 1. บันทึกข้อมูลยา 2. ส่งการแจ้งเตือน 3. รับและบันทึกสถานะการตอบกลับจากผู้ใช้ 2.3 คุณสมบัติของผู้ใช้งาน ผู้ใช้ทั่วไปไม่จำเป็นต้องมีความเชี่ยวชาญด้านเทคนิค 2.4 ข้อจำกัด รองรับเฉพาะอุปกรณ์สมาร์ทโฟนที่ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS และ Android ต้องการการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตสำหรับ การแจ้งเตือนแบบเรียลไทม์ 2.5 สมมติฐานและความขึ้นต่อกัน ผู้ใช้ต้องป้อนข้อมูลยาและเวลาทานให้ถูกต้อง อุปกรณ์ที่ใช้ต้องสามารถรับการแจ้งเตือนได้ 2.6 ความต้องการเพิ่มเติม รองรับภาษาอังกฤษ 3. ความต้องการเชิงหน้าที่ 3.1 ส่วนเชื่อมต่อภายนอก 1. ส่วนเชื่อมต่อกับผู้ใช้ อินเทอร์เฟซสำหรับป้อนข้อมูลและเวลาการทานยา 3.2 ฟีเจอร์ของระบบ 1. บันทึกข้อมูลยา 2. การแจ้งเตือนการทานยา 3. การตอบกลับการทานยา 1. ฟีเจอร์เพิ่มข้อมูลยา เลือกเมนูเพิ่มยา กรอกข้อมูลยา ตั้งเวลาการแจ้งเตือน บันทึกข้อมูลยาและเวลาการแจ้งเตือน 2. ฟีเจอร์แจ้งเตือนการทานยา ตรวจสอบเวลาแจ้งเตือน ถึงเวลาแจ้งเตือนส่งการแจ้งเตือน ผู้ใช้ตอบรับการแจ้งเตือน ว่าจะข้ามยาหรือว่าทานยา 3.3 ความต้องการด้านประสิทธิภาพ การแจ้งเตือนควรแสดงผลในเวลาที่ไม่นานเกินไป 3.4 ความต้องการด้านฐานข้อมูล ฐานข้อมูลต้องสามารถเก็บข้อมูลยาและของผู้ใช้ได้อย่างน้อย 10 รายการต่อคน และเก็บสถานะการตอบกลับได้อย่างน้อยไม่เกิน 30 วัน ย้อนหลัง 3.5 ความต้องการด้านการออกแบบ อินเทอร์เฟซต้องเรียบง่ายและใช้งานง่าย รองรับภาษาไทย ความน่าเชื่อถือ และความปลอดภัย การออกแบบระบบ มีการออกแบบระบบหน้า Welcome หน้า Login หน้า Register หน้าหลัก เมื่อเลือกวันที่แล้วจะแสดงข้อมูลที่ผู้ใช้บันทึกข้อมูลยา และสามารถแก้ไขและลบรายการได้ และมีหน้าเพิ่มการแจ้งเตือน RTM 1. ระบบเพิ่มยาและเวลาและกำหนดเวลาแจ้งเตือน ระบบต้องรองรับการเพิ่มยาและกำหนดเวลาสำหรับผู้ใช้แต่ละคน 2. ระบบแจ้งเตือนการทานยา ระบบต้องส่งการแจ้งเตือนในเวลาที่กำหนด 3. ระบบแสดงประวัติการทานยา ระบบต้องแสดงประวัติการทานยาของผู้ใช้ เช่น วันที่ เวลา และยาที่รับประทาน 4. ระบบแก้ไขและลบข้อมูลยา ระบบต้องสามารถแก้ไขและลบรายการยาได้ SIT 1. การเพิ่มข้อมูลยาและตั้งค่าเวลาการแจ้งเตือน ข้อมูลยาและเวลาการแจ้งเตือนถูกบันทึกสำเร็จ Status Pass 2. การแจ้งเตือนตามเวลา ระบบยังไม่สามารถแจ้งเตือนตามเวลาได้ Status Fail 3. การปิดการแจ้งเตือน ระบบไม่สามารถปิดการแจ้งเตือน Status Fail 4. ทดสอบการล็อกอิน เข้าสู่ระบบสำเร็จ Status Pass 5. ทดสอบการสมัครบัญชีผู้ใช้ ลงทะเบียนสำเร็จและกลับมาหน้าล็อกอิน Status Pass แต่ควรกำหนดความยาวขั้นต่ำของ password 6. ทดสอบย้อนดูการตั้งค่า แสดงผลลัพธ์การตั้งค่า Status Pass 7. ทดสอบการแก้ไขชื่อผู้ใช้ แก้ไขชื่อได้และแสดงชื่อผู้ใช้ใหม่ Status Pass 8. ทดสอบการลืมรหัสผ่าน แสดงข้อความที่อีเมล Status Pass 9. ทดสอบการออกจากระบบ ออกจากระบบสำเร็จและกลับสู่หน้าล็อกอิน Status Pass UAT 1. การเพิ่มข้อมูลยาและตั้งค่าเวลาการแจ้งเตือน ระบบบันทึกข้อมูลสำเร็จ Status Pass 2. ระบบแสดงประวัติการทานยา ระบบแสดงประวัติการแจ้งเตือนทั้งหมดที่เคยตั้งไว้ Status Pass 3. ระบบแก้ไขและลบข้อมูลยา ระบบอัปเดตข้อมูลที่แก้ไขสำเร็จและลบข้อมูลได้ Status Pass ระบบแจ้งเตือนการทานยา ระบบยังไม่สามารถส่งการแจ้งเตือนมาได้ Status Fail พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ